พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่อยได้กินน้องงัวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คนลำชีได้กินน้องงัวพี่น้องน้องพี่น้องมึงดู อุ้ยไข่สายไงพี่น้อง พูดล่ะ สุดยอดสุดยอดเลยพี่น้องมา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 น้องงัวพี่น้องเอ้ยพี่น้อง มื้อนี้มาเล่นไห้เล่นหน้า มาโศกมาหมานงัวออกน้องครับพี่น้องงัวออกน้องปื้ยพี่น้องพี่น้อง ไข่สายไงอุ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องได้มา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 พี่น้องมา อุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องมาพูดล่ะน้องงัวอุ้ยพี่น้องเห็นงัวบ่พุ่น อุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องพี่น้องมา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  อุ้ย มือนี้ก็มีน้องงัว มือนี้แล้วก็มีน้องงัวต้มสุกเลยครับพี่น้องปองไปมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง มากินอุ้ยพี่น้องมึงไข่สา อุ้ย อุ้ยพี่น้อง สุดเสน่ห์สุดเสน่ห์เลยพี่น้องเอ้ยพูดล่ะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ ไข่สามาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องมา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 พี่น้องมา อุ้ยต้มสุกแล้วว้ายพี่น้องคักคักแน่คักแน่คักแน่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมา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 กินน้องงัวน้ำคนลำชีเด้อพี่น้องเอ้ยพูดบรรยากาศบรรยากาศอีสานบ้านหน้าอีสานบ้านเฮาครับมาเด้อ พี่น้องเบิ่งไข่สาดูอี โมมอับโมมอับพี่น้องเอ้ยน้องงัวมือนี้แล้วค่อยมีน้องงัวมือนี้ค่อยมีน้องงัวพี่น้องเอ้ยมือนี้มีน้องงัว